สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูเจี๊ยบนางสาวเรวดีชัยชิตนะคะ วันนี้มาในรายวิชาหน้าที่พลเมือง การป้องกันการทุจริตนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เดี๋ยววันนี้เรามาศึกษาเรื่องการแยกผลประโยชน์ส่วนตน ออกจากผลประโยชน์ส่วนร่วม ในระดับชุมชนโดยใช้ระบบคิดฐานสองนะคะ คำชี้แจงนะคะงานของเราวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนดูวิดีโอ แล้วทำใบงานคล้ายวิดีโอนะคะ การส่งงานก็เหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนดูวิดีโอแล้วถ่ายรูป ส่งให้คุณครู พร้อมกับถ่ายรูปผลงาน ส่งลงในอัลบั้มหน้าที่พลเมืองที่คุณครูสร้างไว้นะคะ มาดูใบความรู้เรื่องการแยกผลประโยชน์ส่วนตนออกจากผลประโยชน์ส่วนรวมในระดับชุมชน โดยใช้ระบบคิดฐานสองนะคะ มาดูความหมายนะคะ ระบบคิดฐานสองดิจิตอลหมายถึงอะไรนะคะ เป็นระบบคิดที่สามารถแยกเรื่องผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันได้อย่างชัดเจน ไม่นำมาปนกันนะคะ คิดได้ว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด สิ่งไหนทำได้ สิ่งไหนทำไม่ได้ ผลประโยชน์ส่วนรวมย่อมสำคัญกว่าผลประโยชน์ส่วนตน ควรยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างเช่น การคิดระบบฐานสองก็คือ เราไม่ควรขายของบนทางเท้า เพราะการขายของบนทางเท้าให้ประโยชน์ส่วนตน แต่ทำให้คนส่วนรวมเดือดร้อนนะคะ เพราะทางเท้าเป็นสถานที่ที่ใช้เดินนะคะ ถ้าใช้ทางเท้าขายของแล้ว จะเดินที่ไหนคะนักเรียน ก็ต้องลงไปเดินบนถนน ลงไปเดินบนถนนปุ๊บ ก็อาจจะเกิดอันตราย เกิดอุบัติเหตุกับรถที่ขับผ่านไปผ่านมาอาจจะชนเข้ากับบุคคลที่ลงไปเดินบนถนนได้นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ การคิดระบบฐานสองก็คือให้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะคะ เมื่อเห็นรถพยาบาลขับตามหลังมา ถ้าคิดแบบระระบบการคิดแบบฐานสองก็คือจะต้องเบี่ยงเข้าข้างทาง หลบให้รถพยาบาลผ่านไปก่อน เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการแยกผลประโยชน์ส่วนตนออกจากผลประโยชน์ส่วนรวมในระดับชุมชน โดยใช้ระบบคิดฐานสองนะคะ คุณครูยกตัวอย่างภาพ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินขายกล้วยแขกอยู่กลางสี่แยกไฟแดงนะคะ นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับภาพนี้ ให้นักเรียนเขียนบรรยายลงในสมุดรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ